สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับวันนี้มาแนะนำวัตถุมงคลนะครับกับเหรียญของหลวงปู่บุญมาโชติธัมโมครับกับเหรียญรุ่นรวยร้อยปีโชคดีร้อยชาตินะครับรุ่นนี้โอ้โหรายการพิเศษเยอะด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูแต่ละเหรียญเลยเนาะส่วนใหญ่รายการผมจะมีนวะแล้วก็รายการพิเศษนะครับอ่ะมาดูแต่ละเหรียญกันรุ่นนี้ก็โอ้โหเมื่อก่อนก็ร้อนแรงเลยนะครับเนี่ยร้อนแรงเลยนะขออนุญาตซูมครับ มานี่ครับกล่องก็เป็นกล่องสีขาวอย่างนี้นะครับโอ้โหรายการแรกนวะนะ นวะอะไรเนี่ยมาดูกัน ใบรายการก็ติดชัดเจนนะครับนี่ทีมใหญ่สร้างอยู่แล้วนะครับก็เป็นนวะ ลมดำนะครับ สร้างสามสิบเหรียญเพ้นสาลิกาโอ้โหมาดูกันนะ อ๋อสาลิกาเป็นเพ้นนะครับโอ้โหหมายเลขหนึ่งเอาเรื่องกระเบื้องหลาวตอกนอนหนูด้านบนนะครับนวะ อ๋อสาลิกาเป็นเพ้นนะครับพื้นเหลืองขอบขาวนะครับเหรียญค่อนข้างจะสวยนะนี่เหรียญแรกนะครับโอ้โหมาดูความคมชัดหน่อยเหรียญแรกดูเยอะๆหน่อยนะ อันนี้นวะ นะครับ นวะลมดำนะนวะลมดำโอ้โหถ้าดูไม่ดีนึกว่าทองแดงลมดำนะเนี่ย โอ้โหนวะลมดำนะครับอ่ะเหรียญที่หนึ่งครับ อ่ะต่อไปครับ ต่อไปเหรียญที่สองนะครับก็เป็นในส่วนของ นวะเหมือนกันนะครับโอ้โหเพ้นสาลิกาหมดเลยแน่เลย อันนี้ก็จะเป็นนวะ มันปูนะครับเพ้นสาลิกาสร้างสามสิบเหรียญเหมือนกันนะครับในนวะมันปูนะ สร้างสามสิบเหรียญนะครับลงยา น้ำเงินหน้าหลัง masterpiece ครับพื้นน้ำเงินขอบขาวนะครับ paint เหมือนกันนะครับอ่ะ รายการต่อไปนะครับเดี๋ยวให้ดู น่าจะเกือบทุกเหรียญของตรงนี้เลยนะครับรุ่นนี้ก็เป็นหนึ่งรุ่นที่ เป็นทีมใหญ่สร้างนะครับส่วนใหญ่จะเป็นลิขสิทธิ์เนาะอย่างรวยร้อยปีโชคดีร้อยชาติกับหลวงพ่อพัดหลวงพ่ออะไรโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย นวะลมดำหน้ากาก paint โอ้โหดูงาน paint จะสวยไหมถ้างานหน้ากาก paint นะโอ้โหห่ออย่างนี้มาเลยนะครับ โอ้โหเอาเรื่องกระเบื้องลาวแล้ว โอ้โหหน้า paint หลวงปู่บุญมาครับ เหรียญนี้สวยนะหน้า paint เสมือนจริงนะครับแล้วก็ paint สาลิกาพื้นฟ้าเป็นลงยาคุยพื้นขอบขาวครับข้างหลังก็เป็น masterpiece เลยหมายเลขสองแปดโอ้โหองค์นี้เดี๋ยวเอาขึ้นหน้าไลฟ์เป็นตัวอย่างสักหน่อย <laughs> อ่ะต่อไปครับ ต่อไปนวะโอ้โหนี่นวะ หน้ากากเงินเอาละมีหลายเหรียญจังทีนี้มีหลายเนื้อเลยเนาะ อันนี้เป็นนวะหน้ากากเงินนะครับขออนุญาตเก็บหน่อยนะครับผมอ่ะ นวะหน้ากากเงินนะครับอันนี้มีตอก โค้ดเป็นโค้ดยิงเลเซอร์นะโค้ดสาลา แต่อันนี้ทำไมโอ้โหอันนี้เป็นแบบ ข้างหลังเป็นหลังยันเหรอ เฮ้ยเป็นรุ่นเจริญพรอ้าวอันนี้คนละรุ่นเหรอ โอ้โทษทีนี่เป็นรุ่นเจริญพรผมก็งงนึกว่าคนละรุ่นอ๋อมีรุ่นเจริญพรด้วยเหรอเนี่ย ผมก็นึกรุ่นเดียวกันหมดอันนี้เป็นรุ่นเจริญพรนะครับสวยเนาะ ไหนๆก็เข้ามาแล้วใช่ไหมนี่รุ่นเจริญพรนะครับเนี่ย รุ่นเจริญพรหันข้างว้าผมผมนึกว่ารุ่นเดียวกันผมก็ใส่ทั้งหมดเลยเจริญพรหันข้างนวะหน้ากากเงิน เอามาแล้วก็โชว์โชว์ไปเลยนะ <laughs> อ๋อเจริญพรมีสามสี่เหรียญโอ้ผมไม่ได้ดูเลยนะครับเนี่ยขออภัยด้วยอ่ะ เจริญพรผมเอาออกก่อนเจริญพรสวยดีนะ เจริญพรเอาแอบไว้เจริญพรเอาแอบไว้จะได้ไม่งงนะครับอ่ะ ต่อไป อันนี้เป็นนวะหน้าเพ้นเหมือนกันโอ้เมื่อกี้ลมดำเมื่อกี้ลมดำไม่หน้าเพ้นสองเหรียญเลยเนาะผมเนาะ สร้างสามสิบเหรียญอ๋อแต่อันนี้เป็นยาแดงนะครับเมื่อกี้ยาน้ำ โอ้โหเมื่อกี้ยาน้ำเงินนี่ยาแดง เพ้นเสมือนจริงสวยนะครับเพ้นเสมือนจริงนะ อ่ะเพ้นเสมือนจริงครับ นวะหมายเลขอะไรครับอันนี้หมายเลขหกยาแดงก็สวยอ่ะ ต่อไปครับ นวะเยอะนะแล้วมีรายการพิเศษคอยดูนะ อันนี้นวะเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นโอ้โหหน้าเพ้นหลายองค์จังเนี่ยเอาเรื่องกระเบื้องร้าวแล้วเพ้นฟ้าเพ้นเขียวเพ้นน้ำเงินโอ้โหเพ้นแดงใช่ไหมเขียวแดงน้ำเงินโอ้โห masterpiece หมดเลยครับ โอ้หน้าเพ้นผมเยอะด้วยนะสวยดีครับหน้าเพ้นทำทำได้ดีนะหน้าเพ้นอ่ะ โอเคเดี๋ยวไว้ข้างบนนะครับหน้าเพ้นนะ อ่าต่อไปครับ นวะอีกแล้ว อันนี้เป็นนวะนะครับ masterpiece นะนะครับลงยาลงยาฟ้าเนี่ยเราดูไปแล้วนะครับอ่ะ ต่อไปนี่ก็เป็นนวะลงยาเขียวคุยพื้นนะครับ จะหาดูรายการพิเศษให้พี่ไงว่ามีรายการพิเศษไหมนะครับ อันนี้นวะอะไร ดูก่อนนะ นวะเพ้นเหมือนกันนะครับ นวะเพ้นนวะลมดำเพ้นนะ อ่าต่อไปครับ นวะเหรียญสุดท้ายต่อไปจะเป็นงานพิเศษ มี สองเค ตลับสีพึ่งก็ยังมีเลย ตอนนวะยาส้มครับ อ่าต่อไปนะครับ ต่อไปดูที่รายการพิเศษจุดๆอันไหน โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย เฮ้ยเหรียญหล่อเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเหรียญไม่มีห่วงด้วยนะ เอาเรื่องกระเบื้องร้าวแล้ว โอ้โห เฮ้ยถูกรุ่นใช่ไหมโอ้โหนี่รุ่นอะไรตลับมหามวลสารครับ สร้างสามสิบองค์ขอขอขอแกะหน่อยได้ไหมเนี่ยแกะหน่อยได้ไหมอันนี้แปลกดีอะ โอ้โห เป็นตลับมหามวลสารนะครับองค์นี้หมายเลขสามใช่ไหมต่อเก้ารอบข้างหลังเป็นอะไรครับ ฝังตะกรุดแล้วก็มี นางกวักอันนี้อันนี้แปลกดีอันนี้แปลกอันนี้แปลกอันนี้แปลกอีกหนึ่งองค์แล้วนะเดี๋ยวดูจะมีแปลกองค์ไหนอีก <laughs> อันนี้อะไรอ๋ออันนี้จะเป็น ขอดูนะครับ อันนี้อัปปาก้าซาตินนะครับอัปปาก้าซาตินยาแดงนะครับนี่อัปปาก้าซาตินยาแดงอ่า ต่อไปครับ นี่บอกแล้วบอกแล้ว อันนี้เป็นตลับนะครับตลับสีพึ่งนะ เฮงรอบหน้ากากเงินซะด้วย ไม่ใช่หน้ากากเงินหรือเปล่าเนี่ยดูดิ อันนี้ทำไมไม่ไม่มีหน้ากากเงินนะ ข้างในมีอะไรไหมดูดิแกะไม่ออกอีก ขอดูนะเราก็เราก็ดื้อซะด้วย โอ้แกะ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 สีผึ้งอยู่พี่ อยากรู้ว่าเป็นยังไง โอ้โหนี่ไง เอาเรื่องกระเบื้องล้าวแล้ว สาลิกาเงินข้างในครับนี่ครับ เฮงรอบหน้ากากเงินครับสร้างสามสิบเหรียญสีผึ้งข้างในจะเป็น โอ้โหนี่ฮะ ตลับสีผึ้งนะ โอ้โหนี่ครับตอกเฮงรอบแล้วหมายเลขหนึ่งแปดข้างในก็จะเป็นหน้ากากเงินตรงนี้เลยนะหน้ากากเงินตรงนี้นะเอาเรื่องกระเบื้องล้าววันนี้ก็ไม่ธรรมดานะเนี่ย <laughs> แปลกแปลกแปลกเดี๋ยวขออนุญาตต่อไปครับมีอะไรไหมโอ้โหอันนี้อันนี้ สองเค นะครับงาน สองเค ก็สวยนะไอ้นี้ สามเค นะครับ สามเค สามเค ยาน้ำเงินนะครับอ่ะต่อไปครับ ต่อไป มีอะไรไหม โอ้ยนี่นวะเหรอ โอ้โหหน้ากากเงินนะเนื้ออะไรอ่ะ ทองแดงซาตินหน้ากากเงินครับ โอ้โหหน้ากากเงินก็สวยนะทองแดงซาตินหน้ากากเงินครับเอาเรื่องกระเบื้องล่าลาลาหน้ากากทำชัดไหมชัดดีนะ อ่ะต่อไปครับเริ่ม เออตลับอีกแล้วตลับอันนี้มีอะไรไหม ดูก่อนนะมีหน้ากากอะไรไหม เป็นหน้ากากนวะมหาชนวนครับหน้ากากข้างหน้าข้างหลัง หน้ากากนวะมหาชนวนขอขอแกะหน่อยนะ โอ้โหแกะยากด้วยพี่ หมายเลขสองห้าต่อโค้ดเฮงข้างในน่าจะเป็นสาริกานวะอ๋ออย่างนี้เลย ข้างในเป็นสาริกาเนี่ยนวะนะครับอย่างนี้นะโอ้โหดีนะตลับตลับสีผึ้งนะครับน่าจะ สร้างน้อยหน้าดูนะสร้างเท่าไหร่เมื่อกี้นี้ สามสามสิบ สามสิบผมปิดไว้ก่อน สามสิบใส่ไม่ได้อีกงานแล้วทีนี้ ไปดื้อไปแกะแล้วใส่ไม่ได้อีกเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวปิดที่หลัง <laughs> อ่ะต่อไปครับต่อไปมีอะไรกับการพิเศษอีกไหมดูกันนะ อันนี้ธงชาติหน้ากากเงินครับ มีหลายรายการจริงๆเนาะนี่ธงชาติหน้ากากเงินนะครับ อันนี้ สามเค และยาแดงนะครับ อันนี้ก็ สามเค ยาน้ำเงิน อันนี้ก็แบ็คโรเดียม โอ้แบ็คโรเดียมก็สวยนะแบ็คโรเดียมประมาณนี้แล้วกันนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่สวยทั้งนั้นเลยเนาะเดี๋ยวขออนุญาตเอา หน้าเพ้นยาแดงกับยาน้ำเงินผมชอบมากเลยงานเพ้นอะ นี่ขึ้นหน้าปกแล้วกันนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับมีแบ่งพันวัตถุมงคลมากมายเนาะ นะครับส่วนใหญ่พระใหม่ก็เริ่มต้นหนึ่งร้อยบาทมากมายหลากหลายรุ่นนะครับวันนี้ขอให้ทุกท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับสวัสดีครับ